สวัสดีครับ ผมตั้มวิถีบ้านๆ พากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆ นะครับ มาดูพิธีลงแขกดำนานะครับ วัดโฆษาท่าช้างนะครับ ก็จะใช้ข้าวนะครับ ไปทำเจดีย์ข้าวในช่วงปลายปีนี้นะครับ ก็เป็นงานเจดีย์ข้าวนะครับ วัดโฆษาท่าช้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับ ชมบรรยากาศที่นาทุ่งนี้นะครับ ก็คงจะทั้งทุ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ มาทางนี้ก็น่าจะใช่หมดนะครับ เพราะว่าต้องใช้ข้าวเยอะมากๆ นะครับ นี่พิธียังไม่เปิดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนครับ เดินไปดูที่นาข้าวก่อนนะครับ ที่เขาดำกันอยู่นะครับ ตอนนี้เขาก็กำลังลงแขกดำนากันอยู่นะครับ นี่ครับ น่าจะเป็นแถบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่จะเอามาใช้ในการทำเจดีย์ข้าวนะครับ
ขอต้อนรับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวัดติ้ว
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ทุ่งนาแล้วนะครับ ว้าว
ห้า ชมรม อสม. ตำบลห้วยไร่นะครับผมเนาะ นะครับ ผมไม่ได้ขึ้นมาครับ เพราะผมเป็นพิธีกรในรายการ
นี่ครับ เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เขามาดำนากันนะครับ
เราก็จะปิดท้ายด้วยทนายพงศักดิ์
นี่เขาน่าจะจ้างมานะครับ จ้างมาดำนะครับ เพราะผมประมาณดูนะครับ ก็น่าจะประมาณ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณ 9 ไร่นะครับ 9 ไร่ 10 ไร่นะครับ ตรงนั้นนะครับ เขาก็จะเป็นกล้านะครับ กล้าที่ใช้มาดำนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น
ครับผมเนาะ อบต. ห้วยไร่ โรงเรียนติ้ว
ลานพิธีนะครับ ก็จะดูไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ
ผู้ช่วยกำนันยาครับ พร้อมแล้วนะครับ เรียนเชิญเลยครับ
ครับ ขอเชิญผู้ถือพานแต่ละหน่วยงานนะครับ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลห้วยไร่นะครับ อบต. ห้วยไร่ โรงเรียนติ้ววิทยาคม รพสต. วังร่องนะครับ ชมรม อสม. ตำบลห้วยไร่นะครับ ครับ กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านนะครับ ผมนะ พระอาจารย์เจ้าคณะอำเภอหล่มสักฝ่ายธรรมยุตนะครับ ครับ ด้วยความเคารพครับ
นะครับ ตรงนั้นจะเป็นฝ่ายพิธีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝ่ายดำนานะครับ ทำการดำนากันนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาถามเขาก่อนนะครับ
หน่วยงานที่สองเตรียมพร้อมนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไร่ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวไปถามเขาก่อนนะครับว่า นาที่ดำกันอยู่นี่จะมีกี่ไร่นะครับ
ครับ หน่วยงานที่สองครับ องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไร่ครับผมครับ
ตรงนั้นเขาก็กำลังวางพานพุ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปถามเขาด้วยนะครับว่าปลูกกันกี่ไร่นะครับ
วิทยาคมครับ
เอ้า คนลาวก็เนี่ย ลาวล้มก็เนี่ย เดี๋ยวสิบ่รู้เรื่อง
ลงใส่ชุดดำนามาด้วย บอกให้ไปเป้งน้ำเลยเนี่ย
บ่ใส่ชุดกะเป้งได้ เอา บ่ดำนายังซี่ติ บ่ใส่น้ำยังซี่ติ
ใส่น้ำมันไหลแล้วมัน
สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด
จักไร่ครับเนี่ย เป็นไร
ต่อจากนั้นจะเป็นชมรม อสม. ตำบลห้วยไร่นะครับ และต่อด้วยคณะกรรมการพัฒนาสตรีห้วยไร่
เอาชุดมาเปลี่ยน
บ่ดำวาเดียวแล้วก็เซากันติ <laughs> ดำคนละวา คนละวาก็แล้ว แล้วไฮ่พอดีนะ เปิดงานนะ <laughs> อันพุ้นแล้วแล้ววะ ทางนั้นน่ะ ที่ไฮ่ใหญ่ไฮ่ยาว โอ้ สิบ่ได้ถอดเกิบย่างดีเนี่ย อุตส่าห์มอยมาทางที่เหรอ <laughs> ว่าสิใส่เกิบบูทมาอยู่ นึกว่าเจ้าของสิบ่ได้ลุยมาที่
สามแถวก็เจ๊ หนึ่ง สอง สาม
อันนี้ นี่ก็แม่นติ โอ้ย ไฮ่เดียวก็ได้ เออ
อันเห็นบ่ อันเที่ยงมันกวาดกองบับ กองบับ
ครับ เอาแต่ทางพุ้นก็ได้เหรอ ทางนั้นน่ะ สี่ไฮ่ทางนั้นน่ะ
คณะพัฒนาสตรีตำบลห้วยไร่ครับ คณะกรรมการพัฒนาสตรี
ชาวบ้านคาเวียก บ่ มี ฮะ
ต่อจากพัฒนาสตรีตำบลห้วยไร่ครับ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหล่มสักครับ
จัดทุกปีทุกปีจั่งซี้นะ เฮ็ดเวทีประจำไปเลยเนาะ เฮ็ดหันหน้ามาทางเนี้ย จัดทุกปีอะ จั่งบ่ได้เปลืองงบหลายอะ เฮ็ดเวทีถาวรเลย
3 หรือ 4 ปีแล้ว 3 หรือ 4 ปีแล้ว นี่ก็มีปี
ดำนา
ดำนาเกี่ยวข้าว ดำไว้ก็มาเกี่ยว
ครับ
พัฒนาชุมชนอำเภอหล่มสักครับ
เนี่ย อ๋อ เฮ็ดทางดี
ทางนาแล้วเล็กน้อยอะ ยามเกี่ยวก็มาเกี่ยว
บ้านมีนาดำนาบ่เคยเป็นกว่าเนี่ยผม
บ่ได้ดำ บ้านก็ได้
บ่
บ้านก็มีบ่ได้ดำ
มาดำของ มาดำให้วัดดิ
มาดำให้วัด
หว่านอย่างเดียวบ่
ต่อไปนี้ท่านนายอำเภอหล่มสักนะครับ จะได้เป็นผู้วาง หรือถวายเครื่องราชสักการะพานพุ่ม และเปิดโปรยกระทงดอกไม้ธูปเทียนเพลง ถวายความเคารพ
จับกระสอบเอาเข้าบ้านอันนี้
พระเจ้าอยู่หัวเป็นลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญทุกท่านยืนตรงครับ
นะจะยุบลงเลยที่จำได้บ่ได้พูดยังไง
ครับ ขณะนี้ขออนุญาตครับ ท่านนายอำเภอหล่มสัก ท่านภาคภูมิ ภูมิครับ
เอาไว้เด้อ บ่กล้านะ
บ่ฮอดเครื่องมือดอกวะเนี่ย
ปกติ
แล้วบ่แล้วก็หนีบ่
ปกติปานนี้คนหลายแล้วเนาะ
3-4 โมงเนี่ย
ปีนี้บ่มีคน
โอ้ เดี๋ยวซุมหั้นลงมาก็หลายแล้วนะ บ่ กำลังมาก็มีนะ กำลังฝนมันตก เขาคิดว่าเช้าเขาตื่นสวย นึ่งข้าวนึ่งปลายังบ่ทันแล้ว
ไอ้มานัดไปวันเขาซอยตะวัด ไอ้มานัดขาดนี่ เอาประมาณดอกไม่ค่อยดำแทน โอ้ ดำแทนแม่งเลยคนละคนนะ ดำแทนกัน นามสกุลเดียวกัน
นางงามเหมือนกันมั้ย
เออ นางงามเหมือนกันก็ 100 นะ เออ
มาไปเลย มาไป
100 จะได้ขึ้นเลยที่
ขอเรียนครับ 69 นายภาคภูมิ ภูมิ นายอำเภอหล่มสัก พร้อมด้วยประสบนิกรตามบริษัททุกหมู่เหล่า
นาดำก็ประมาณ 8 ไร่นะครับ ก็ส่วนนา
มีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น
หว่านก็มีนะครับ เพราะว่าเขาก็คงจะกลัว
ที่ได้มาพร้อมกันถวายพระพรชัยมงคล ต่อข้าวฝ่าละอองธุลีพระบาทในวาระนี้ ตลอดระยะเวลา
ข้าวไม่พอทำนะครับ ทางนั้นก็จะ
อันเป็นประดุจดวงประทีปแก้วส่องทางแก่ประชาชาติ
เป็น การทำพิธีนะครับ
ให้อยู่ในกองธรรม
วางพานพุ่มแล้วก็ทำ
ที่ชน
น่าจะบวงสรวงด้วยนะครับ
เป็นความสุข
นี่เพิ่นบวงสรวงกันบ่
ไพโรจน์
บวงสรวงกันบ่ครับเนี่ย
อยู่ในดวงจิตของปวงข้าพระพุทธเจ้า ผู้อยู่ภายในร่มพระบรมโพธิสมภาร
อัน ต่างหากว่าบวงสรวงอันที่ว่าเครื่องบวงสรวงอะ
ในสุภวาระมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ข้าพุทธเจ้าขอพระราชทานนำประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่า ถวายพระพรชัยมงคลโดยพร้อมเพรียงกันดังนี้
ไหนเอารถไป
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล
ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล
ขอพลานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสำราญ
นะครับเมื่อก่อนก็อย่างนี้นะครับ ตั้งแต่ยังไม่ได้ทำนาหว่านกันนะครับ
พระเกียรติคุณเกิดไกลแผ่ไพศาล
ก็ใช้วิธีนะครับแบกนะครับบาง
มีพระราชประสงค์จำนงใด
ทีนะครับก็
จงบริพัตร
หาบคนเดียวนะครับ นี่ยังดีที่
พระราชหฤทัยปรารถนา
แบก2 คนนะครับ
สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้า เหล่าประสงค์นิกรชาวไทยตราบกาลนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เอ้า นี่ครับทุกคนก็ ยืนตรงนะครับ ตำรวจครับบ่ได้เกี่ยวกับเขา คนในลานพิธี มันบ่แม่นไฟเพลงสรรเสริญ เสาเมื่อยน้ำมันวะ ก็ฟ้ามืดนะครับ ก็ไม่ค่อยจะ ภาพก็ไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็น เวที ที่เขา อะไรนะ ที่เขา วางพานพุ่มกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆนะครับไปดูที่เขาบวงสรวงกันนะครับ ก็ถ่ายเก็บภาพเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับผม
สอง สอง เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ
เอา
ครับ ขอเชิญท่านนายก ท่าน ผอ. สำนักพุทธ ท่าน ผอ. ชัชชาย จันทร์คำ ท่านเกษตรอำเภอหล่มสักครับ หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ผอ. เพื่อนเลยครับ นะครับ ไม่เป็นไรครับเนาะ ข้างล่างครับเนาะ ต่อไปจะเข้าสู่กิจกรรมครับ การถอนกล้าดำนานะครับผม เราต้องมีพิธีเปิดก่อน ใคร่ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ท่านรัฐภาคภูมิ ชูมี ท่านนายอำเภอหล่มสัก ประธานในพิธี
นี่ครับ งานไม่ธรรมดานะครับ มี
ฟังคำกล่าวรายงานโดย
นายอำเภอนะครับ มาทำพิธีเปิดนะครับ
กล่าวเปิดกิจกรรมถอนกล้าดำนา
บั้งไฟอย่างแล่นเจิดลงไฮ่นาอยู่ไหนล่ะ
<laughs>
โอเคครับ ก็เป็นการสืบสานนะครับ ประเพณีวัฒนธรรมพื้นบ้านนะครับ ที่วัดโฆษาท่าช้างนะครับ ก็นู่นนะครับ ช่วงปลายๆ ปีนะครับ ก็จะมีพิธีเกี่ยวนะครับ พิธีเกี่ยวแล้วก็นำไปทำเจดีย์ข้าวนะครับ ไปทำเจดีย์ข้าว
ได้กำหนดและรวมพลังเอาน้ำสามัคคี โดยใช้พลัง
ครับ ตอนนี้นายอำเภอก็กำลังกล่าวนะครับ ทางนายอำเภอก็กำลังกล่าวนะครับ เปิดพิธีนะครับ
กิจกรรมดังกล่าว
ว้าว
การถอนกล้าดำนาเป็นวิถีชีวิตของชาวนาเป็นกระบวนการหนึ่งในการทำนา โดยเริ่มตั้งแต่ไถนา คาดนา ตกกล้า ถอนกล้า ปักดำนา และเกี่ยวข้าว โดยเมื่อเสร็จสิ้นจากการเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว จะได้นำรวงข้าวไปจัดสร้างเจดีย์ข้าว และจัดงานประเพณีเจดีย์ข้าววัดโฆษา ในระหว่างวันที่ 10 ถึง 14 ธันวาคมของทุกๆ ปี
อย่างแง่ดีครับเนี่ย
และการจัดกิจกรรม
เห็นบ่
ในวันนี้เป็นการ
หลบฮอดหญ้าให้กันเถอะ
ร่วมใจของทุกภาคส่วนที่ได้จัดกิจกรรมกันเกิดขึ้น
หญ้าหลายบ่
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ไปแล้วก็สิมาน้ำ
เนื่องใน
<laughs>
ครับ
นำแก่หญ้าอยู่ โอ้ นี่ข้าวก่อนเนี่ย แม่นติ เนี่ย ข้าว ข้าว คือใบกอมันก็คือข้าวอะไรให้เนาะล่ะ โอ้ ฮากมันใหญ่กว่าเนาะ ฮากหญ้ามันสิใหญ่กว่า บ่
มันสีขาว
เข้าใจ
แล้วมาปล่อยไป มันก็สิเป็นหญ้าหลาย
หญ้าเต็มทุ่งเลยบ่
และทุกท่านในโอกาสนี้
นึกว่าข้าวก่อนเนี่ย
ในนายอำเภอหล่มสักประธานในพิธี ให้เกียรติกล่าวเปิดงาน
ครับ
กิจกรรมห้องนี้ห้องใจถอนกล้าดำนา
บ่ อ๋อ นี่หญ้าอันที่ว่าเขา มันเป็นกอนะบ่ เป็นอันนั้น แล้วก็เป็นดอกขึ้นมานะ นั่นนะ
รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567
นี่ครับ ก็มีฝ่ายปกครองนะครับ มาดำนาด้วยนะครับ
วัชระคุณเจ้าคณะจังหวัดนะครับ ท่านอายุ พระครูวัชระ พระครูถาวรพัฒนกิจ เจ้าคณะตำบลห้วยไร่นะครับ พระสงฆ์ทุกรูปนะครับ รวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ท่านผู้ว่าการ
อ๋อ แปลงนี้น่าจะ
เพชรบูรณ์
เล็กกว่าแปลงนี้นะครับ
ท่านนายกสมาคม
ไปได้ปะครับ <laughs> โอ้
ท่านนายกตำบลห้วยไร่ท่านกำนันตำบลห้วยไร่ท่านผู้ใหญ่บ้าน
นี่ครับเป็น
ผู้ช่วยแพทย์และ
การสืบสานนะครับ
ท่าน
ประเพณีพื้นบ้านนะครับ ที่วัดโฆษาท่าช้างนะครับ
หน่วยงานต่างๆที่ของตำบลห้วยไร่ทุกท่านพี่น้องชาวตำบลห้วยไร่ที่เคารพรักทุกคนครับ
ก็จะ ประมาณนี้นะครับ
วันนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ เชิญผมมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานกิจกรรมร่วมแรงร่วมใจถอนกล้าดำนาเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในวันนี้ต้องนำเรียนนะครับวันนี้เมื่อปีที่แล้ว
โอเคครับก็ส่วนมากนะครับจะเป็นฝ่ายปกครองนะมา
ผมท่านรองผู้ว่าการจังหวัดท่านชัชวาลเตชะกิติวงศ์
ช่วยด้วยนะครับแล้วก็มีส่วนราชการต่างๆนะครับ
ท่านมาถอนกล้าดำนากับพวกเรา
แล้ว ก็ประชาชนนะครับชาวบ้านนะครับ
แล้วท่านก็ นำภาพประทับใจมาได้หลายภาพ
มาช่วยกันนะครับใน
ซึ่งตอนนั้นผมก็จะมางานขอ
การดำนาในครั้งนี้นะครับ
ท่าน ได้ในส่วนตัวนะครับแล้วก็ได้รับทราบด้วยแต่พี่น้องห้วยไร่ประทับใจท่านมากๆนะครับประทับใจท่านมากๆที่มาร่วมกิจกรรมเราจริงๆแล้วท่านรองผู้ว่าการจังหวัดหลายๆท่านก็อยากจะมานะครับแต่ว่า ท่านผู้ว่าการจังหวัดติดราชการอยู่กรุงเทพถือน้ำศักดิ์สิทธิ์เมื่อคืนตอนนี้อยู่ระหว่างเดินทางกลับจากจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนะครับหลายๆท่านก็ติดอบรมภารกิจเตรียมตัวเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดต่อไปนี้หลายท่านเลย
นู่นครับทางนั้นก็จะเป็นพิธีเปิดนะครับ
นะครับและก็อีกหลายท่านติดภารกิจนะครับก็ได้มอบหมายผม
เดี๋ยวผมจะเดินไปทางโน้นนะครับแต่ ดิน
นะครับเป็นตัวแทนของในระดับจังหวัดก่อนมาร่วมกิจกรรมถอนกล้าและก็ดำนาในวันนี้ต้องขอชื่นชมนะครับส่วนตัวตั้งแต่มาดำรงตำแหน่งนายอำเภอหล่มสักนะครับผมมาร่วมกิจกรรมที่ห้วยไร่เนี่ยหลายกิจกรรมมากๆตั้งแต่งานเจดีย์ข้าว
สุดยอดครับ เดี๋ยวจะเดินไปทางนี้นะครับไปดูเขา ถอนกล้านะครับ
นะเป็นกิจกรรมที่มีความสวยงามมีความศักดิ์สิทธิ์ นะถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่สำคัญเป็นแลนด์มาร์คนะครับเป็นประเพณีที่สำคัญของอำเภอหล่มสักของเราเลยนะครับก็ต้องอยากขอเชิญชวนขอให้พวกเราชาวห้วยไร่ชาวอำเภอหล่มสักได้ดำรงในเรื่องของรักษาประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามนี้ไว้ นะครับถ่ายทอดสืบทอดไปอย่างรุ่นลูกรุ่นหลาน ของเรานะครับให้เขาเจริญเติบโตขึ้นมาในองค์กรที่
นะครับก็ส่วน คนแบกกล้านะครับ ก็แบก
มีรากเหง้ามีประเพณีมีวัฒนธรรม
มาเรื่อยๆนะครับก็
นะครับนี้
ประมาณนี้นะครับ
นะครับเดี๋ยวผมมาร่วมตั้งแต่กิจกรรมแรกเลย หว่านกล้ามาหว่านเรียบร้อยแล้ววันนี้เห็นกล้าไม่ได้มาดูเลยเพิ่งมาดูวันนี้นะครับโตขึ้นสูงมากประมาณเดือนหนึ่งนะ45 วันนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาถอนกล้ากันนะครับแล้วก็มาพวกเรานะครับทุกท่านนะที่เห็นนี้นะครับมาร่วมจิตน้อมจิตรวมใจกันนะครับเพื่อสรรสร้างประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามอันนี้นะครับแล้วก็นี่ผมนำปลัดอำเภอมาด้วยอีก3ท่านนะครับนะตอนนี้จะลงถอนกล้าดำนาทุกท่านเลย4ท่านอะไรคนนะ นะพี่เสิร์ชอยู่ไหน อ้าวพี่เสิร์ชลงไปแล้วลงไปนี้ปลัดอำเภอ4ท่านมามีเจ้าที่จากอำเภอด้วยท่านพัฒนาการท่านพัฒนากรท่านนายกท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยววันนี้เรามาร่วมแรงร่วมใจนะครับสร้างประวัติศาสตร์สร้างประเพณีนี้นะครับให้ยิ่งใหญ่นะครับให้สืบทอดไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับผมคงไม่ได้นำเรียนตามกำหนดการนะครับว่าพิธีถอนกล้าดำนาเนี่ยมีความสำคัญยังไงผมเชื่อมั่นว่าทำให้ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้ มีความแข็งแรงก็คือวัฒนธรรม นะครับอยากให้พวกเราได้ช่วยกันรักษาประเพณีวัฒนธรรมนี้ไว้ ชั่วลูกชั่วหลานเลยนะครับ สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับ ทุกภาคส่วนเลย ทุกส่วนราชการ ภาคเอกชนนะครับ ผู้ใหญ่ใจดี ทั้งโรงทงโรงทาน อะไรที่มาร่วมกิจกรรมกันนะครับ ผู้มีจิตศรัทธา
มันฟงดอกวะ บ่เละบ่ติ
พระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบนะครับ ในกิจกรรมร่วมแรงร่วมใจถอนกล้าดำนา เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ